ส่วนการแข่งขันบาสเกตบอล TBL 2022 นะครับก็ได้เปิดฉากแล้วนะครับเป็นสุพรรณบุรีซูบูเนี่ยเอาชนะราชบุรีทีเล็กไปได้ก็ประเดิมเก็บ2คะแนนแรกครับ การแข่งขัน Thailand Basketball League อาชีพครับหรือว่า TBL 2022 นัดเปิดสนามที่ยิมเนเซียมสนามกีฬากลาง 4,000ที่นั่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านชูชีพพงษ์ชัยด้วยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เจ้าถิ่นสุพรรณบุรีซูครับที่นำมาโดย
กับทางด้าน สุพรรณบุรีครับยังไงครับ
ชัชชนคำชูณัฐวร
เป็นทางด้าน
ปัญจธร
หาได้ครับ
จอมพลศรีสุขและตัว import นะครับอย่างจ่อห์นคาฟวี่
มาตรงกลางครับที ธนศักดิ์ครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีทีเร็กครับที่นำมาโดยอา
โยกมาจังหวะนี้กลับมาธนศักดิ์ครับ
สิทธิชัยเศรษฐเขตครับก็เป็นปีกตัวทำคะแนน
ลองสามครับไม่ครับให้มาที่ออสมัน
ผลการแข่งขันเนี่ยปรากฏว่าสุพรรณบุรีซู
ออสมานพลิกมาด้านนอกครับ
อาศัยการทำแต้มที่แน่นอนกว่าครับเอาชนะราชบุรีทีเร็กไป
โยกสวนครับจังหวะนี้ แล้วลอง3คะแนนหน่อยครับ
72-62
โอ้โห
สุพรรณบุรีครับคว้า2คะแนนแรกของฤดูกาลส่วนราชบุรีก็ได้ไป1คะแนน โดยการแข่งขัน Thailand Basketball League อาชีพหรือว่า TBL 2022 เนี่ยที่จัดขึ้นโดยสมาคมกีฬาบาสอาชีพไทยก็แข่งขันกันระหว่างวันที่ 25 มิถุนายนถึง 24 สิงหาคม 2565 มี 10 สโมสรชั้นนำของประเทศร่วมชิงชัยชิงเงินรางวัลรวม 4 ล้านบาทครับโดยแชมป์จะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของไทยไปร่วมแข่งขันบาสเกตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย 2022 ในช่วงปลายปีเพื่อ qualify ไปร่วมศึกบาสเกตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกต่อไป
พิงแล้วปล่อยบอลไม่ลงครับจอห์นนี่นะครับเล่นอันนี้แรกเอาเป็นเอาตายเลยครับ อ๋อเดี๋ยวให้มาวงในโอ้โดน